สวัสดีครับผม ที ซี ชาแนล นะครับ ไปดูอัปเดตล่าสุดบ้านของพี่ฮันนี่นะครับ
ต้องได้ตัดเหล็กนะครับ
บ้านของพี่ฮันนี่เสร็จแล้วนะครับ
เพื่อไม่มีตัว
โอ้เหลือช่องตรงนี้เนาะ
สามตัว
คุณธนชานะครับ
ไม่ได้แดงเลย
โอ้เสร็จแล้วด้านใน
ยังไม่มีนะครับ ขอบคุณนะครับ
เสร็จแล้วบ้านพี่ฮันนี่
เก้าท่านนะครับ มายาวมากขอบคุณนะครับที่ช่วยดู คุณย่าฮาเล่ช่างเถอะพวกเราไม่นิยมกินซุปมือปืน
ไหนเอาเท่านี้เลยเนาะ
ซุปข้าง
ดูรอบๆบ้านนะครับ ดูรอบๆบ้าน นี่ครับรอบๆบ้าน
ปลาที่นี่ได้ไหม ปลาไม่เห็นหรอ
ฝาผนังเป็นสังกะสีนะครับข้างบนก็เป็นสังกะสีนะครับ บ้านพี่ฮันนี่ ส่วนบ้านข้างๆกันนะครับ บ้านของพี่อ๋อก็ ทำในส่วนของหลังคานะครับ เสร็จแล้วนะครับ
ไม่ไม่เชื่อ
หมดแล้วเหรอคะยังไม่เสร็จนะคะยังไม่เสร็จ
โอ้ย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 
ก่อนเพิ่มนะคะ
มันจะย่านแท้
คุณนัทวรัตน์นะคะแวะมากดไลค์ให้แล้วค่ะลุง
แจกเลย
เลย
ฮะไปได้
เอาพี่สายน้ำมาแล้วได้ยิ้มแป้นมาเลย
ไปงั้นเลย
มันคนละแผ่นกัน
ค่ะสวัสดีนะคะ
ได้ไหมเอาคุณไปเลย
ค่ะหวานใจโซดาสวัสดีค่ะบ้านใครคะบ้านพี่อ๋อนะคะ
บันไดขึ้นหลังนะ
บ้านสาวน้อย เดี๋ยวทำให้ลูกสาวนะ
ใบมีดพัง
รอ
อ่า
บ้านพี่อ๋อก็ใกล้จะเสร็จแล้ว
ไอ้สอนคอยจับตรงนี้เด้อไอ้
ได้ได้ครับ
พุงวัดก็ต้องตัดเท่าไหร่เนี่ย
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็น คลิปของการอัปเดต บ้านของพี่ฮันนี่นะครับ